โอ้ย ร้อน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 ว้ายทำไมเมืองไทยมันร้อนอย่างนี้ฮะเนี่ยฮะ
ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีระเบียบ แต่คนไทยเนี่ยโคตรไร้ระเบียบเลย
ประเทศไทยอ่ะ มีแต่คนขี้โกง
น่าเบื่อ รถติด มลพิษเยอะ ร้อน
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 โคตรร้อนเลยเว้ย
กี่ครั้งแล้วครับ ที่เราได้ยินอะไรแบบนี้ กี่ครั้งแล้ว ที่เราได้ยินคนไทย ด่าประเทศไทย แต่ทำไมในอีกมุมหนึ่ง ยังมีอีกหลายคน ที่พูดแบบนี้
I love it. It's very nice. It's very safe and I feel very comfortable and we've had a lovely time.
I really like the culture.
I do love Thailand.
I fell in love in Thailand.
I live here. I just moved here like a year ago to work. So yeah, so far everything's really good. I really like it. Yeah.
I love Thailand.
It's amazing culture, amazing food.
It's easy life.
It's beautiful and very friendly people.
We like the hospitality of the
good food
Thai people.
And excellent.
And then we do.
เสียงเป็นชุมชนที่พึ่งตนเองได้ พึ่งพาอาศัยกันได้ ทุกคนก็มีบ้าน ทุกคนก็มีที่ ของกินก็สดสะอาดฟรี
And how I feel about Thailand. It's been my country. I didn't ride for England, I rode for Thailand.
และทำไมงานวิจัยจากสำนักข่าวบลูมเบิร์ก จึงพบว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความทุกข์น้อยที่สุดในโลก ถึง2 ปีซ้อน หรือมันอาจเป็นเพราะ เราลืมไปว่า ในความร้อนที่มากมาย ยังมีความสุขสบาย สุขซ่อนอยู่ หรือมันอาจเป็นเพราะ เราลืมไปว่า ในความบกพร่องทางวินัย ยังมีน้ำใจอันเปี่ยมล้นของคนไทย ปรากฏให้เห็น และมันอาจเป็นเพราะ เราลืมไปว่า ครั้งหนึ่ง เราเคยอยู่ใต้ร่มพระบารมี ของพระราชาที่ดีที่สุด บนโลกใบนี้ เคยมีคนไทยคนหนึ่ง เดินทางไปเที่ยวประเทศเนปาล แล้วไปชื่นชมความยิ่งใหญ่ตระการตาของเทือกเขาหิมาลัย ให้คนขับรถชาวเนปาลฟัง คนไทยคนนั้นพรั่งพรูถึงความสุขจากการได้เห็นเทือกเขาที่สวยงามที่สุดในโลก และบอกว่าเขาอดอิจฉาคนเนปาลไม่ได้ ที่ได้อยู่ในประเทศที่มีธรรมชาติอันงดงามแบบนี้ ทันใดนั้นเอง คนขับรถชาวเนปาลก็ยิ้มกว้างให้เขา ก่อนจะพูดขึ้นว่า แลกกันไหมล่ะ เอาหิมาลัยไปไว้ที่ประเทศไทย แต่ขอในหลวงภูมิพลของคนไทย มาไว้ที่แผ่นดินเนปาล เพราะแม้ผมจะไม่ได้รู้อะไรมาก แต่ผมรู้ว่าถ้าได้ท่านมาอยู่ที่นี่ คนเนปาลจะอยู่ดีกินดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข ถ้าคุณอยากได้หิมาลัย ก็เอาหิมาลัยไปไว้ที่เมืองไทย แต่ขอพระมหากษัตริย์ของคนไทยมาอยู่กับเรา ผมคนหนึ่งที่ยินดีจะแลก แล้วเป็นคุณล่ะครับ จะยอมแลกไหม ถ้าไม่ยอม แล้วถึงเวลาหรือยังที่เราก็จะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองและคนรอบข้าง มานั่งด่าหรือดูถูกแผ่นดินที่พ่อ อุตส่าห์ช่วยลงแรงปกป้องดูแลรักษา เพื่อเก็บไว้ให้เราและลูกหลาน อย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมไม่ได้กำลังจะมาบอกว่า เราไม่ควรพัฒนา ผมไม่ได้กำลังจะมาบอกว่า เราควรปิดตาไม่มองด้านลบ เพื่อกลบเกลื่อนความจริงอันน่าสลด แต่ผมอยากจะบอกว่า การด่าบ้านที่ตัวเองอยู่ ไม่ได้ช่วยทำให้บ้านน่าอยู่ขึ้น ถ้าคุณอยากเห็นบ้านหลังนี้เจริญ ก็จงออกไปลงมือทำในสิ่งที่ดี ไม่ใช่เอาแต่นั่งพูดถึง สิ่งที่ไม่ดี โดยไม่ทำอะไรเลย